สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ สวัสดียามเช้า แอดไนก็ตักทรายแต่เช้า ส่วนแอดก็จะไปแย่ไข่มดแดง เพราะว่าไม่มีอะไรกินเช้านี้ ไปหาเมนู 0 บาท
8 9 10
ก็จะมาเก็บผักบุ้งตรงนี้แหละ ไปลวก
2
ดีกว่า กินกับน้ำพริก
3
แล้วก็อุปะหมกปลา
4 5 6 7 8
ไปหาแย่ไข่มดแดง หาเมนู 0 บาทนะคะ เพราะว่าเช้านี้เรายังไม่มีอะไรกิน มีปลา อันนี้ลูกปลา ลูกปลาช่อน แอดก็ปิ้งอุใส่ใบตอง ว่าเผื่อได้ไข่มดสักนิดนึงไปทำใส่ไข่ตุ๋น จะได้หรือเปล่าไม่รู้ ก็ไปกัน ก็เผื่อเจอเห็ด เผื่อเจอรังไข่ เดี๋ยวค่อยมาดูตรงนี้ก่อน แล้วก็เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะมันเข้าลึกก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนแย่ไข่ ก็มาดูตรงนี้ ว่าจะมีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ดูก่อนเผื่อเจอ มาแย่ตรงนี้ ก็มีไข่ ไปกันค่ะ แอดก็ได้แล้ววันนี้เมนูเช้านะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ พอได้กินอยู่ เพราะว่าเราไม่มีกับข้าว เรามีปลาน้อย ก็เลย นี่ ก็จะเอาไป อุใส่ไข่นะ พอได้กินนะคะ ก็เดี๋ยวจะเทให้ดูตอนที่เทใส่ถาดนะคะว่าได้เยอะแค่ไหนเนาะ ตาในไปเอาลูกเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย โพดโพมะโม่บักแตง ตา ไหนบอกว่ายางรั่วล่ะ ฮะ ตาใน พอแล้ว ยางมันรั่วนะ เดี๋ยวมันจะตีลังกาเด้อ ไปช่วยตักทรายหน่อย ไปช่วยลุงในตักทรายหน่อย เหรอ ไม่ต้องเอาขาลง เอาขึ้นเลยขา
มันไม่ค่อยอยากไป มันยางมันรั่ว
เออ ยางมันรั่วพอแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาขี่อีก เดี๋ยวค่อยขี่อีก นี่ก็ลูกแม่ก้อยนะคะ แอดไนเอาลูกเขามาด้วย หมานสุดๆ นะคะวันนี้ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้เลย แม่ป้าบอกว่า โอ้ ถ้าให้ค่อยไปแหย่ไข่มดแดงนี่ไม่ได้กินว่ะ แม่ป้าว่า ค่อยบ่สู้ดอก แม่ป้าบอก บอกแม่ป้าว่า บ่สู้ก็ต้องสู้แหล้วแม่ป้าเอ้ย ว่ามันบ่มีอาหาร บ่มีหยังกิน นี่ค่ะ เอ้ย มันกัดกันหมดเลยนี่ อยู่บ้านมีอยู่ไทยนี่ หาไข่มดแดง เคยไปแหย่อยู่บ่ ฮะ บ่เคย อย่าบังกล้องป้าเด้ ลบ ถ่ายคลิปเลย คุณไปนั่งเล่นโต๊ะคุณ ตาไหน จูไว้นึงเด้อ ดีงุยเพียเปิดตู้ติรนาเด้อ ไปโลดนะ จะเรียเสานะ กว่าตู้มาสนุกเกิดได้ไหนได้ จริงเทมดงไอ้เจ๊ที่ไหนได้ สนุกซ้ำให้กว่าอีสไงกี่ ติรนา จูไว้ตะเชิง จูไว้เปิดตัวเสา หมานสุดๆตอนแรกคิดว่าไม่มีอาหารกินแล้ว
วันนี้แก้ตัว
ไทย แบะมาห่างเดอะปงงูฮัดตูเดอะที เธอมาวางเกลอนเดอะป่าโตมากดเดอะโต มาห่างเดอะเด้อ เออมาห่างกับงวด แต่ห้ามดื้อ
เอาทรายไป อย่างเดียวก่อน แล้วก็กลับมาเอาดิน
นี่นะคะวิธีการ เอา แม่มันออกเนาะ เอ้ย เอามีอาหาร กินเด้เราต้องหา เราบ่หาเราก็บ่ได้กิน ซื้อเพิ่นก็เอาเงินอยู่ไสซื้อ เราบ่ได้มีเงินปานนั้นเนาะ
วันนี้แก้ตัวใหม่ เอาไปสองรอบ
อยากกินหอยก็ลงไปงมหอยข้างล่าง
เหมือนเมื่อวาน เลย
อยากกินไข่มดแดงก็ไปแย่เอาอยากกินหน่อไม้ก็ไปหาเอา อิหยังก็ซื้ออิหยังก็ซื้อกะ บ่มีจักเทื่อละพี่น้องเลย นี่หมานได้มื้อนี่ พอได้กินอยู่ได้นี่ บ่ เดี๋ยวแม่มันก็ออกนี่พอได้กิน พอได้บ่ได้ซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นก็บ่ไหวดอกบ่มีเงินซื้อปานนั้น เปียก ว่า มันฝนตกเนาะ เกียร์ว่าเกียร์ไทย ฮะ มิไปบืนอาหารเด้อเด้อ
น้ำบะดังตรงนี้
ถามไทยว่ากินข้าวหรือยัง ไทยบอกว่ายัง
ไม่ใช่ข้าวยังไม่สุกบ่ อาจารย์
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ